AI หรือปัญญาประดิษฐ์อยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกคน แต่ AI จะเป็นภัยคุกคามมนุษย์หรือไม่ ขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคนแล้วล่ะค่ะ ปัจจุบันนี้เทคโนโลยี AI หรือปัญญาประดิษฐ์มีความก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วมากจนดูเหลือเชื่อ พวกเราคงรู้สึกตื่นเต้นกับความเป็นไปได้มากมาย ที่จะนำศักยภาพของ AI มาช่วยทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายยิ่งขึ้น ช่วยปรับปรุงการทำงานและธุรกิจของเราให้ดีขึ้น แต่คุณทราบหรือไม่ว่ามีปัญหาและอันตรายมากมายที่เกิดขึ้นได้จากการนำปัญญาประดิษฐ์มาใช้โดยขาดจริยธรรมและความรับผิดชอบ จนอาจเป็นภัยคุกคามต่อมนุษย์เราเอง อย่างเช่น คุณทราบหรือไม่ว่าใครบางคนสามารถใช้ AI เพื่อควบคุมอารมณ์ของผู้คน หรือถึงกับควบคุมพฤติกรรมของพวกเขาได้ โดยการวิเคราะห์ข้อมูลส่วนตัวและพฤติกรรมออนไลน์ของผู้คนอย่างละเอียด แล้วเสนอข้อมูลในด้านต่างๆที่ถูกกำหนดขึ้นอย่างมีวัตถุประสงค์เจาะจงให้แก่ผู้คนเหล่านั้น เพื่อจุดประสงค์ทางการเมือง นอกจากนี้ AI ยังถูกใช้เพื่อสร้างข่าวปลอม หรือแฮ็กเข้าสู่บัญชีของผู้อื่นได้ด้วย มิจฉาชีพก็เริ่มใช้ AI ในการหลอกลวงเหยื่อ ด้วยการสร้างภาพและเสียงที่เป็นเท็จ เช่นการใช้เทคโนโลยี Deepfake อีกเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากแล้วก็คือ ปัจจุบันนี้ทั้งภาครัฐและภาคธุรกิจเริ่มใช้ AI มาช่วยวิเคราะห์และตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ที่อาจส่งผลต่อชีวิตของผู้คนได้ สิ่งสำคัญคือเราจำเป็นต้องตรวจสอบว่าการตัดสินใจเหล่านั้นถูกต้องตามหลักจริยธรรมหรือไม่
AI ไม่ใช่มนุษย์ แต่การตัดสินใจของ AI มีอคติและเอนเอียงได้มากยิ่งกว่ามนุษย์ โดยวิธีการออกแบบ การป้อนข้อมูล และการนำมาใช้ เพราะ AI ตัดสินใจจากข้อมูลเชิงปริมาณที่ได้รับมาเท่านั้น ไม่ได้ใช้วิจารณญาณใด ๆ อาจก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมแก่บุคคลบางกลุ่มได้ อย่างเช่นในปี 2016 ศาลยุติธรรมหลายรัฐในประเทศสหรัฐอเมริกา เช่น นิวยอร์ก แคลิฟอร์เนีย วิสคอนซิน และฟลอริดา ได้มีการนำเอาระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ชื่อว่า COMPAS มาใช้ในการทำนายว่าจำเลยเนี่ยจะมีโอกาสในการกระทำผิดซ้ำหรือไม่ ซึ่งผลที่ได้จากการวิเคราะห์ของ COMPAS ปรากฏว่าคนผิวสีถูกตัดสินว่ามีความเสี่ยงสูงมากในการที่จะกระทำผิดซ้ำมากกว่าคนผิวขาวถึง 2 เท่าด้วยกันทำให้เกิดความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นและมีการร้องเรียน ซึ่งต่อมาภายหลังก็มีการทดสอบแล้วก็วิจัยดูว่าเกิดความผิดพลาดอะไร แล้วก็พบว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยคือการจัดเก็บข้อมูลที่จะไม่ถูกต้อง แล้วก็การเลือกเอาปัจจัยต่างๆ มาวิเคราะห์เนี่ยยังไม่ครอบคลุมพอ
แม้ว่าจะไม่ได้เจตนา แต่เมื่อเกิดผลกระทบต่อผู้คน ผู้สร้างและใช้ AI นั้น ย่อมไม่สามารถหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบได้ นอกจากนี้เราจะเห็นได้ว่าความสามารถหนึ่งที่โดดเด่นของปัญญาประดิษฐ์ก็คือการทำนาย แต่การนำปัญญาประดิษฐ์มาใช้ในการทำนายผลและเหตุการณ์ต่างๆ และเชื่อถือ AI โดยขาดความเข้าใจเพียงพอ อาจเกิดความเสียหายได้มากค่ะ ซึ่งแม้ว่าความผิดพลาดในบางกรณีอาจจะสร้างความเสียหายในเชิงเศรษฐกิจต่อองค์กรเท่านั้น แต่ความผิดพลาดของ AI ก็อาจส่งผลเสียร้ายแรงต่อผู้คนและสังคมได้ในหลายกรณี จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีความผิดพลาดอย่างมากในการทำนายภัยพิบัติหรือโรคระบาด
ถ้าคุณจะสร้างหรือนำเอา AI มาใช้ สิ่งที่สำคัญจะต้องแน่ใจว่าการนำเอา AI มาใช้นั้นมีจริยธรรมและมีความรับผิดชอบ ไม่เช่นนั้นอาจจะก่อให้เกิดความเดือดร้อนโดยทางกฎหมายหรือทางธุรกิจ การที่เรามีความรู้เชิงเทคนิคทางด้าน AI ที่ดี ไม่ได้หมายความว่าเราควรจะต้องรีบสร้างหรือนำเอา AI มาใช้ ที่จริงแล้วเราควรจะต้องมีการเรียนรู้ทางด้าน AI Ethics หรือจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์ซะก่อน ก่อนที่จะสายเกินไป
AI Ethics หรือจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์ คือองค์ความรู้ที่สำคัญมากในสาขาของปัญญาประดิษฐ์ เพื่อไม่ให้ AI กลายมาเป็นภัยต่อมนุษย์ ซึ่งในหลายประเทศที่มีความพร้อมสูง ได้มีการวางกรอบวิธีการปฏิบัติและกฎหมายที่เกี่ยวข้องไว้อย่างชัดเจนในระดับหนึ่งแล้ว เพราะปัญญาประดิษฐ์คือหนึ่งในจุดเปลี่ยนของอารยธรรมมนุษย์ การพัฒนาและใช้ AI อย่างไร้ทิศทางและการควบคุม ก็สามารถนำมาซึ่งความหายนะแก่ทุกฝ่ายได้อย่างไม่คาดคิด หากคุณคือผู้บริหารทั้งภาครัฐและภาคเอกชน นักพัฒนา บุคลากรที่เกี่ยวข้อง อาจารย์ นักศึกษา หรือผู้ที่สนใจการประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ เราขอเชิญให้คุณเข้าร่วมโครงการ สร้างความตระหนักรู้การประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์แบบมีจริยธรรม โดยไม่มีค่าใช้จ่าย พร้อมรับ certificate รับรองความรู้และทักษะด้วยนะคะ เพราะโครงการพัฒนาหรือประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ สามารถสร้างคุณประโยชน์ให้แก่ธุรกิจ หน่วยงาน และประเทศชาติได้มากมาย ซึ่งโครงการเหล่านี้ก็มักจะต้องรวบรวมและเรียนรู้ข้อมูลจำนวนมากนะคะ มีค่าใช้จ่ายที่สูง และอาจจะต้องใช้เวลาและทรัพยากรจำนวนมาก คงไม่มีใครอยากให้ความพยายามที่ทุ่มเทไปต้องสูญเปล่า หรือเกิดความเสียหายที่ไม่ได้คาดคิด เมื่อเข้าร่วมโครงการนี้ คุณจะได้รับความรู้เกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์ และเข้าใจกรอบแนวปฏิบัติจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์ตามบทบาทของแต่ละท่าน และสามารถประเมินจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์ให้กับตัวเองและองค์กร ช่วยให้คุณสามารถวางแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องและเหมาะสม ช่วยให้สามารถหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ ความร่วมมือของเราทุกคนในการพัฒนาและใช้ AI อย่างมีจริยธรรม ก็จะทำให้ประเทศไทยของเราพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็ว ปลอดภัย และยั่งยืน เพื่อเราคนไทยทุกคนได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ขอเชิญทุกท่านสมัครและดูรายละเอียดได้ที่ ai-ethics.onde.go.th โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ